เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับศัพท์คำนี้นะครับ ธนาคารตัวแทนนะครับ หรือ Correspondent Bank นะครับ คำนี้นะครับคืออะไรนะฮะหลายท่านนะครับที่เคยทำธุรกรรมโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ อาจจะเคยได้ยินคำนี้บ้างนะครับ ก็คือ Correspondent Bank นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ Correspondent Bank นะครับหรือธนาคารตัวแทนนะฮะก็คือธนาคารที่ทำหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนหรือพันธมิตรนะครับให้กับธนาคารอื่นนะฮะในการให้บริการทางการเงินระหว่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะนะฮะเมื่อธนาคารในประเทศหนึ่งนะฮะไม่มีสาขาหรือความสัมพันธ์โดยตรงนะครับกับธนาคารในประเทศที่ต้องการทำธุรกรรมนะฮะซึ่งการโอนเงินระหว่างประเทศนะฮะมักจะต้องอาศัยธนาคารตัวแทนหรือ Correspondent Bank เหล่านี้นะฮะเพื่อที่จะใช้ในการอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ ช่วยในการทำธุรกรรมให้สำเร็จลุล่วงนะครับ โดยเหตุผลนะครับที่ การโอนเงินข้ามประเทศนะฮะจะต้องผ่าน Correspondent Bank นะครับจะมีดังต่อไปนี้นะครับ เหตุผลที่1นะครับก็คือ เป็นเพราะว่าขาดสาขาของธนาคารตรงนะฮะในต่างประเทศนะฮะทำให้ ธนาคารในประเทศนะฮะที่จะโอนเงินไปอะฮะอาจจะไม่มีสาขาหรือเครือข่ายนะครับในประเทศปลายทางนะฮะก็ต้องอาศัยธนาคาร Correspondent Bank ตรงนี้ฮะในการทำหน้าที่นะครับช่วยอำนวยความสะดวกในการโอนเงินนะครับให้ถึงปลายทาง ก็คือเหมือน มีพันธมิตรนะครับที่เรารู้จักเขาอะฮะให้เขาช่วยติดต่อประสานงานกับประเทศปลายทางให้นะครับ แล้วก็เหตุผลที่2นะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าตัวธนาคารตัวแทนหรือ Correspondent Bank เหล่านี้ฮะมักจะเป็นธนาคารขนาดใหญ่นะครับ โดยเป็นธนาคารที่จะทำหน้าที่นะครับเป็นตัวกลางที่เชื่อถือได้นะฮะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงนะครับที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศนะฮะเพราะว่า ถ้าหากสมมติว่าเราไปทำกับธนาคารที่ไม่รู้จักครับ no name เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงได้นะฮะ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็จะเรื่องของการแปลงสกุลเงินนะครับในกรณีที่มีการโอนเงินข้ามสกุลกันนะฮะธนาคาร Correspondent Bank นะฮะเขาจะช่วยดำเนินการนะครับในการแปลงสกุลเงินนะฮะจากสกุลเงิน ต่างประเทศตรงนี้ฮะไปในสกุลท้องถิ่นของประเทศที่เราโอนไปนะครับ ตรงนี้ฮะก็จะทำให้ ตรงกับความต้องการของผู้รับเงินนะฮะ ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของมาตรฐานแล้วก็กฎระเบียบที่แตกต่างกันนะครับ โดยธนาคารแต่ละประเทศนะฮะก็จะมีข้อกำหนดนะครับกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายเนี่ยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งการใช้ธนาคาร Correspondent Bank ตรงนี้ฮะก็จะช่วยนะครับให้แน่ใจว่าการโอนเงินเนี่ยจะสอดคล้องกับกฎระเบียบนะครับของประเทศต่างๆ ที่ทำธุรกรรมนะฮะเพราะว่า เขาเข้าไปทำธุรกรรมอยู่ในประเทศนั้นนะครับ ก็จะต้องรู้ในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะครับ จะได้ทำตามให้ถูกต้องนะฮะ แล้วก็ข้อที่5นะครับ Correspondent Bank ตรงนี้ฮะเป็นธนาคารที่จะช่วยในการประสานงานระหว่างประเทศนะครับ โดย Correspondent Bank นะครับจะช่วยจัดการในเรื่องของขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับ ในการประสานงานแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะฮะความถูกต้องของการทำธุรกรรมนะครับ เพื่อที่จะทำให้การโอนเงินนะฮะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะฮะ โดยสรุปนะครับ Correspondent Bank นะครับมีบทบาทสำคัญนะฮะในการทำให้การโอนเงินข้ามประเทศนะฮะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะปลอดภัย แล้วก็เป็นไปตามกฎหมาย และก็กฎระเบียบของประเทศนั้นๆนะฮะที่เราโอนเงิน เข้าไปนะ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับธนาคารตัวแทนหรือ Correspondent Bank นะฮะหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจสุพัฒน์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จะพยายามนำความรู้ดีๆ อย่างนี้มาแบ่งปันในทุกๆวัน วันนี้สวัสดีครับ